แซ่บซื้อไก่ ซื้อไก่มาเลย ในเดียวได้กิน
ให้จะได้กิน
เออ
เอา ไปมาบ่ติดซ้ำพี่น้องมาเลย มันลงดีใจเหมือนที่ก็คือ นี่รับไปซื้อเลย เอาเอาขึ้น นี่อ่ะ นี่อ่ะเออ ตายแต่ ดับไปซื้อดิมันก็ยังลุกบุ่มๆอยู่ หัวใส่หัวคอหรอวะเนี่ยเอา เอา เอา อะไรมาเนี่ย ติดบ่ติดบ่ติด รับไปซื้อ ฐาน เออ เอา โอ้ ฟังเสียงเปียกน้ำไหมเนี่ยจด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 อยู่ไหม
เรื่องนั้นนะ
อืม คิดมาเนาะได้คิดมาเนาะเนี่ยเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ได้ละ ไม่
ตังไฟหมดติดมาเนี่ยเอา เอา เรียบร้อยเกม เกมครับ เออ
มันเยอะ
ไปแล้วครับไปแล้วหมดติด ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เกม รอบที่สี่ครับ รอบที่สามเนาะนี่ครับรอบที่สามเป็นรอบที่สี่รอบที่สามครับ ติดมานอกบานในรอบที่
หมดนี้ผมไม่ได้ปะ
เฮ้ยอาฐาน โอ้คือดอกบานสาธิตลูกบุ่มๆเลยวะ เออเจ๋ว อาฐาน ติดแล้วครับพี่น้องครับบานนี้รอบที่สามครับ อืม ในโอกาสนะในโอกาสสามเทือ น่าจะติดอยู่ดอกนอกบานนี่ บุเตียนนี่ก็จะว่าจังไง
มัน มัน
นะ
มันมันมีเมมันมีเมหนังไปปฏิมาบนมั้งครับ
ไม่ไป
เอ้มี
เอ็มมีโก้บ่ โอ้ยสัมพอร์ตบ่ติดเนาะ เออคืออยู่เลยเหรอ เอ็มมีมามาติดเฉยป่ะ เออต่อท่า โอ้เอ็มมีมาดังซัวมันนะบ่ติด อืมจากแล้วบ้านนี่ นะติดแล้วบ้านนี่ นะรอทานแดงก็มาย่างไก่ ติดติดติดครับกระเทียมบ้านนี่ลูกบึมบึมอยู่ โอเคเดี๋ยวมาทานจวด
ด้วยอนุญาต
นี่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ไก่บ้านครับ อันนี้เราจะมา ไก่บ้านย่างนะครับเนาะ สูตรสาธิตตายต่ำอีกตามเคย
เดี๋ยวไอ้เจ้า
เจ้าวะ
เดี๋ยว
ย่างเสียบๆเนาะ ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมคือในยังมีครับไก่บ้านไก่แท้ได้ครับ นี่ครับ เราจะมาย่าง ไฟติดแล้วครับ เราจะมาคั่วย่างแล้วบ้าง ทานดีๆเอา เดี๋ยวมาเรียกกันเลยทีเดียวเชียว สูตรได้ไหมสาธิต นะครับ ไก่บ้าน ตัวใหญ่มาก โอ้คือมันเนี่ย
ตามหน่วยอีกว่า
อืม นี่ครับไก่
มันรู้ว่า
มารู้กัน มองมาเลยเอา อ่ะคั่วบ้านนี้เฮาสาธิต มาทานเจ้า
ไม่ได้
เรียบร้อยแล้วไก่ นักสาธิตเออ เอามือเอียงเลย มาทาน ฮะ โอ้แต่แต่ว่าใส่เกลือกันนวดอาทิตย์
หน่วงมือวะ
นัวมือ นี่ครับไก่บ้านครับ อืมโอ้ความกระเทียมไปพริกไทยเนาะ
อืม
มีกระเทียมมีพริกไทยนะครับ ใส่เกลือครับกับชูรสพอครับแบบบ้านเฮาบ่ได้ใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวบ่ได้ใส่ครับ แบบคืออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่นะครับกับของบ่ครบ ชูรสกับเกลือครับ กระเทียมครับพริกไทย อย่างแบบบ้านเฮาเลยครับนะ ครับแต่ว่ามันขาวจนพูนครับใส่แต่เกลือครับ เพราะว่ามันใส่เกลือกับชูรสนี่ก็แซ่บแล้วเนาะสาธิตเนาะ
โอ้ยคักอ่ะ
อืมมันต้องใส่ซอสหอยซอสหอยยัง สมัยใหม่ แต่ว่าบ้านเฮาเลยเนี่ย
กินแบบมันหูยังเพียบ
อย่างใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้ว แต่เขาโห้ยเกลือยังกินอยู่เว้ย นี่สิ
แม่งว่าหมด
เออเขาห้อยเกลือเขาว่าตะกี้เนาะไม่จึงเสียประสันอยู่ ฮะขันลงไปเออเดี๋ยวอีกเดียว ทำได้แต่ครับ เจียวพริกดิบเนาะแบบนี้เนาะเจียวสมพริกดิบ
อู้หัก
เออสุดเท่านั้นครับ ว่าแต่ เค เอฟ ซี ไม่ได้ไกลหรอก
ที่พี่เอามาเมียเขาอยู่ยังเมาเลย
เออ
อีดี
ให้ ให้ซื้อหนึ่งก็เครียดได้วะ
ไอ้
เออ ไม่ได้อยากกับไก่บ้านเท่านะเว้ยสุดยอดอะไก่บ้านเท่าครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บ่เทียบซ้ำไก่บ้านหรอกผมว่า เนาะอาทิตย์
โอ้ยอันนั้นก็แบบ หมด บริษัทเราไก่บ้านให้
อืม
ไก่บ้านเขามันสุดยอดแล้วไอ้
เออเอาไป หามันจะสิบนาทีให้มันเข้าเครื่องก่อนเนาะไฟติดพอดี อาทานเอา นี่มี ตำเคี่ยวห้องบัดนี่ครับ โอ้ยมะนาวไอ้ยำเดียว จำเป็นมะนาวดิ ไปครับ
แดง
นี่ อาทาน นี่แนวเขียบบ่ โอ้นี่เอามากกว่าข้างก่อนเลยเนาะ ไปอ่ะ
น้ำมันรถเติมเนี่ย
เอาอย่างมันรอดเรื่องนี้นี่ อย่างเลยอย่างเลย
นี่นี่นี่
เออ ใส่เลย เตาบางแง่นึงจับขึ้นจับขึ้นเลย นี่สุกประทันกันเลย เออ ไอ้ เดินนะเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวถามเป็นความรู้เนี่ย
หอมเหรอสาธิต
นี่ เรื่องเปรียบไก่
หอมเหรอหอมเหรอ
ไอ้เปรียบไก่เนี่ย สนามกูได้ละแต่มันมันตียังไงกันนะห้าหมื่นห้า สนามอะไรห้าพันเป็นบ่
นี่ครับไก่ครับพี่น้องครับ
ไปเดี๋ยวไปกลับแสนหนึ่งเนี่ย
หอม
แต่เฮ็ดสนามเลยห้าพัน
หุ่นหวยครับ เค เอฟ ซี มาแหลกก็ไม่ยอมเนาะสาธิต
โอ้ยมาเอา
อืม ไปไกลโดด
วันนี้แกแกโดด
เดี๋ยวเอาไหมดิ บ่เข้าใจอธิบายดิ มันบ่ได้เล่น
สนามทั่วประเทศไทยน่ะ
เอาแล้ว
ไปผมปรึกษาเรื่อง
ถ่ายวิดีโอ
อย่างเขาเขาเขา
ค่าน้ำนะ
นี่ครับไก่บางไก่นี่นะครับ
กินทั้งสองห่างเลย
หอมมากเลย
อ่าคือว่า
ไก่ไก่ไม่ไก่
อ่าผมปรึกษาเรื่องค่าน้ำ
เฮ้ยครับผมครับ
ค่าไก่
กำลังหอม
สนามผมที่ผ่านมา
อืม
สุดยอด พี่น้องเอ้ย
ขาดำๆนี่บ่แม่นไก่ในฟาร์มบ่ครับเนี่ย
แม่นแล้ว
เอ้า ไผแล้วไปจับมา
สาธิต
เอา ลูกพี่
จางกินวัดเลยนะอุ้ย
เออ
สุดยอด เอาเด้อ
มากันเลย
เดี๋ยว
ผมมีให้ได้สนามปืนเอาที่จะมีไอ้เปรียบที่จะไปเปรียบ
หอมครับพี่น้องครับหอมมาทานดิ
อ่าตีหาปัญหานี่ผม
ไอ้มาทาน
หมื่นเต็มๆเลยตีหาหมื่นหานี่ค่าน้ำผมมากินฟังละหาพันมาเลยเลย
ไตกับตับ
โอ้ย
มาทานดี
อุ้ย
นะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หามันไปต้องไปสามหมื่นพันเลย
แล้วเราจะมากินให้เบิ้งครับ
แต่ว่าผมเลยว่าเอ้ยค่าน้ำ
แล้วเราจะมากินให้ดูว่า
น้ำผมไหลละละสองหมื่นแปดหมื่นเก้าอยู่
ไก่บ้านมันเสียบตอนไหน น่ากินเนาะ
เอาไป เอ็มซีมันเปลี่ยนกันยังเมาเลย
เฮ้ยบอกพอพาน
อ่า
เมื่อวาน
พอพานว่าเสียบซ้ำนี่
อืม
มักเกลือ มาทานดีครับ
เออแค่ประเภทนั้น
นะ เราค่อยดูตอนเรากินนะครับ นี่ อืมบรรยากาศ เริ่มซุกแล้วครับ
เอ้ยเทนไปซื้อแป้งมาหน่อยเว้ยแป้งเย็นไหม มีว่าแป้งอ่ะ
สุดยอดสาธิต
อยู่ตรงไหน
นะครับ
เอาเอาไป
โอ้เดี๋ยวไปเอามาดิ
เอาแป้ง แป้ง
ใกล้จะสุกแล้วครับ
แป้งแค่
เนี่ย
อะไรนี้
เอา เอาเอาผม
ฟังเสียงมานะครับด้วยนะครับ กดบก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 เลย
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวได้ห้องน้ำข้างบนนะ มือเดียวยังมาแท่น พีเตอร์
มาดีเลยหอมนะ
เดี๋ยวเราดีใจมากเห็น
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ที่เกิดแรกของคนเป็นมวยครับไอ้ค่ายนั่น เป็นเดือนสมมติเลยหาพันวิวสามพันวิว
อืม
มันเสียบพี่น้องมันเสียบ
เป็นไหน
เสียบมันถือไกล
อ่า
ถือไกลมันเลย
อ่า
ยังเยี่ยมกิน
เราจะจะได้กิน
เออ
อืม
ฮะ
เออ
มาทาน
อาจารย์
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่หาอะไรเงี้ย
โซดามาสิบขวด มึงไงลงบัญชีไว้
อืม
มันแข็งเมื่อหรอบ่
ยังมีน้ำแข็งน้ำแข็งมีอยู่
เดินดูดิ
มาเจียว โอ้เขาว่าเขาจะกินแต่แซ่บแต่แซ่บ อืม
เพื่อ
ไอ้มา เค เอฟ ซี มันจะมาแหลก อืม
เมา
อืม
เมาเลยครับ
บ้าวะ
มาละจวดแข่งกันมาเนี่ย
ไอ้นู่น
ดำ พี่เทนไขหัวให้หน่อย
ครับ
เออน้ำมันรอเลื่อนมั้มีเฮ็ด นี่ครับอุยซีครับ รอเลื่อนสมองยังหน่อยเออจูนกัน อ่ะโอเคครับ ดีครับ
บัดเดีย
ครับ
ว